ไอ้หนูให้ป่าอันเนี้ย
พี่ไปไหนลูกปวดฟัน
ค่ะตูนป่าไปมองกล้องหน่อย ขอบคุณมาก แม่ด้วยค่ะนู่นนู่นยิ้มหวานยิ้มหวาน นี้ดีกว่าโอเค
สักครู่นะครับ มองกล้องนะครับ
วันนี้ทางทีมงานท่าเรือแหลมฉบังนะคะได้ลงพื้นที่แจกถุงยังชีพให้กับชุมชนในเขตเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยทั้งหมด 9 ชุมชนค่ะเราก็ลงไปในพื้นที่แจกให้ผู้ป่วยติดเตียงแจกให้ผู้พิการนะคะแล้วก็อีกบางส่วนเนี่ยเราก็มอบให้กันที่สถานที่นี้ก็คือโดมของโรงเรียนบ้านนาวังค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้ทีมงานก็มีความรู้สึกปลื้มใจเพราะจากสภาพที่เราเห็นแล้วเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจว่าสิ่งที่เราส่งต่อให้กับชุมชนเนี่ยวันนี้ถึงมือชุมชนจริงๆนะคะแล้วก็ของที่เราให้ในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้าวสารน้ำมัน เครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็จะเป็นในเรื่องของยารักษาโรคเพราะฉะนั้นก็เข้าใจว่าทั้งหมดเนี้ยน่าจะครอบคลุมการที่จะลงไปเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดได้อย่างดีค่ะ